สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผมบ่าวย้อแชนแนลนะพี่น้องนะ วันนี้ก็ได้แนวแซ่บๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูบ้านๆ นะพี่น้องนะ เมนูแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่ขางัวพี่น้องเอ้ย บ่าวย้อต้มขางัวไปเปื่อย ขี้เหล็กนี่ เป็นดอกขี้เหล็กนะพี่น้องนะ ดอกขี้เหล็ก บ่าวย้อสั่งดอกขี้เหล็กมาจากเพจ ขมๆ อ่ำล่ำ เป็นเมนูคิดฮอดบ้าน เป็นเมนูมักผมนะพี่น้องนะ มา แซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ พลังข้าวเหนียวคือเก่า <laughs> ฮ้อน โอ้โห ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มือบ่าวย้อก็ได้แผลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กรุบคักพี่น้อง ใส่ขางัว เอ็นขางัวกรุบๆ พี่น้องเอ้ย คักนะพี่น้องนะ เป็นเมนูมัก เมนูบ้านๆ แซ่บคัก แกงใส่ผักชีลาวพี่น้องเอ้ย เจ็บมือ แซ่บ แกงขี้เหล็กใส่ตีนงัวนี่ ตีนงัวเฮาต้มบ่ต้องเปื่อยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ต้มพอมันกรุบๆ คักปานนั้นพี่น้องเนาะ หอม มันสิแซ่บกว่าแกงใส่หนังนะพี่น้องนะ แซ่บครับ เอ็นแก้วกรุบๆ แซ่บ ลืมไป เฮ็ดคลิปลืมปิดเพลงพี่น้องเอ้ย เป็นเพลงดับเอง จักสิติดลิขสิทธิ์หรือบ่ แซ่บคักนะพี่น้องนะ เป็นเมนูแกงขี้เหล็ก เมนูบ้านๆ เมนูที่บ่าวย้อมัก มักคัก กินเท่าใดก็คิดฮอดบ้านนะพี่น้องนะ แกงใส่ไอ้ตีนงัวต้มเปื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้เปื่อยหลาย พอดีกรุบๆ ขี้เหล็กเป็นดอกขี้เหล็กเด้อพี่น้อง โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย ขมอ่ำล่ำ แซ่บพี่น้อง เอามาฝากพี่ตอนน้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อ บ่าวย้อบ่มีหยังให้พี่ให้น้องนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่ล่ะ สุดท้ายก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ